สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชนิชาสอดแก้วเลขที่
สวัสดีค่ะ
12 ค่ะ
ดิฉันนางสาวนริศราภรว์ อัครธรรมวงค์เลขที่14ค่ะ
ดิฉันนางสาวศรัณย์ภรย์ นามวงค์เนาว์เลขที่ 25 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนรัญชลา เกิดประดิษฐเลขที่ 26 ค่ะ
ดิฉันนางสาวเพ็ญพิชชา บุตรศรีเลขที่ 27 ค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการจำลองสถานการณ์ในโรงแรมนะคะ 1 เป็นสถานการณ์ในห้องพักค่ะ 2 เป็นสถานการณ์ในห้องอาหารนะคะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่จองที่ไว้หรือเปล่าคะ
จองไว้ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามชื่อค่ะ
ชื่อพลอยค่ะ
เป็นโต๊ะที่ 5 นะคะ รบกวนตามดิฉันมาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะรับเป็นเมนูไหนดีคะ
งั้นเอาเซ็ตขนมปังก็ได้ค่ะแล้วเธอเอาอะไรเหรอ
รับเป็นเหมือนกันก็ได้ค่ะ
ค่ะขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะ เป็นเซตขนมปัง2ที่นะคะ ลูกค้าจะรับเป็นชาหรือกาแฟดีคะ
เอาชาค่ะ
กาแฟ
ได้ค่ะ เป็นชา1ที่กาแฟ1ที่นะคะ รอสักครู่นะคะ ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ อันนี้เป็นกาแฟนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ อันนี้เป็นชานะคะ
ค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ เฮ้ยนี่มินทำไมอาหารฉันไม่สุกเนี่ย
จริงเหรอ แต่ของเราปกตินะ
มันต้องเรียกพนักงานมาแล้วนะพนักงานคะ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะคุณลูกค้า
ทำไมอาหารฉันไม่สุกเนี่ย
ต้องขอโทษด้วยนะคะลูกค้า เดี๋ยวทางร้านจะแก้ไขเป็นชิ้นใหม่ให้แทนนะคะ ต้องขอโทษจริงๆค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่เช็คให้ดีก่อนเอามาเสิร์ฟเพราะเนี่ยมันไม่สุกเนี่ย
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ถ้าอุตส่าห์จองมาทางร้านต้องแบบต้องดีขนาดนี้แต่ทำไมถึงแย่ขนาดนี้เนี่ย
แล้วขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะรีบเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยนะคะ
เร็วๆล่ะแล้วรำคาญจริงเลย
ขอโทษด้วยค่ะ ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้า
ครั้งหน้าทำดีกว่านี้หน่อยเนี่ยถ้าไม่เห็นว่ารีวิวดีฉันไม่มาหรอก
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ตอนนี้ทางร้านได้ตรวจสอบสินค้าของคุณลูกค้าได้อย่างดีเลยค่ะและไม่มีผิดพลาดแน่นอนค่ะลูกค้า
เออจ้าจ้าไปไปไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแก้ไขสถานการณ์วิธีการแก้ปัญหานะคะ มี 3 ขั้นตอนดังนี้
1. เช็ควิธีการทำที่ถูกต้องค่ะ
2. ตรวจสอบสินค้าค่ะ
สามต้องควบคุมอารมณ์ในการพูดคุยกับลูกค้าค่ะ